อ่าสวัสดีครับคันนี้นะครับ AT ศูนย์ศูนย์แปด เขียวแมงมุม จัดองค์ทรงเครื่อง set up เรียบร้อย เตรียมส่งหลังสวนชุมพรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเครื่อง Lifan นะครับ สามบวกหนึ่งเกียร์ พิ้วๆ แน่นๆ แรงๆ นะครับ เกียร์ ไมล์ดิจิตอลนะครับ ถังน้ำมันเหล็ก ไฟลงไฟเลี้ยวครบครับ ล้อแม็กลงตัวสวย ท่อลอยนะครับ หัวพ่วง สอง นิ้วนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังครบครับ อ่า กระจกมองหลังเดี๋ยว แพ็คแยกต่างหากไปให้นะครับ ระหว่างขนส่ง จะส่งคุณปูครับ หลังสวนชุมพร ขอบคุณนะครับ